Happy J สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรทานกันดี เดี๋ยวจะพาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่ ว่าเขามีอะไรที่เราจะทำอาหารได้บ้างนะ จะบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เขามีข่าแห้งพริกแห้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ซอสหมูสะเต๊ะ น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสถั่ว แกง ซอสแกงเขียวหวาน นี่ค่ะ ตอนนี้มีสองยี่ห้อด้วย มีพริกแกงแดง ต้มข่าไก่ ผัดไทยด้วยค่ะ สรุปวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าค่ะ ก็ซื้อถั่วงอก ซื้อใบโหระพามา ซื้อวุ้นเส้น ซื้อเส้นเล็กมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ใครจะไปรู้ว่ามาอยู่เมืองนอกเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือเองได้ด้วยอ่ะ เครื่องแกงก็ง่ายๆเลย เหมือนเป็นซองเหมือนผงคนอร์เลยค่ะ วันนี้ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กผสมวุ้นเส้น ก็ใช้หมูชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ อยู่เมืองนอกบางทีเราไม่คิดเลยว่าไอ้ของที่เราทำไม่ได้ มันก็จะทำได้นะ การอยู่เมืองนอกเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อนแล้ว ตอนนี้ก็สามารถซื้อเครื่องปรุงอาหารเนี่ยจากร้านไทยหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งเขาก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีทุกอย่างเลยที่เป็นของเอเชีย ฝรั่งเขาก็ปรับตัว นี่ค่ะ เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ถั่วงอกนี้ สองยูโร ส่วนนี่ค่ะ ผงทำก๋วยเตี๋ยวเรือ ใครจะไปรู้ว่ามีอ่ะ ดูสิ มีคาวก็ต้องมีหวานอย่าให้ขาด มาดูในตู้เย็นค่ะมีอะไรบ้าง อ๋อมีกล้วยหอม เราทำกล้วยบวชชีกล้วยหอมค่ะ ไม่มีกล้วยน้ำว้าเราใช้กล้วยหอมอร่อยเหมือนกัน ยังยังไม่จบค่ะ ต่อด้วยขนมอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นขนมของออสเตรียเขาก็จะเป็นขนมคล้ายๆโดนัทแล้วก็มีไส้แยม หืม อร่อย ส่วนวันอื่นๆก็มีขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ เครื่องแกงเขียวหวานก็ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งเหมือนกัน จานนี้ค่ะ ผัดผักใส่เบคอน อร่อยมากค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ มีคนไทยทำหลายเจ้าเลย ใครชอบเจ้าไหนก็ซื้อไปกันค่ะ ก็กินแก้มกับขิง กับลูกแพรอร่อยมากค่ะ จานนี้ไก่ผัดขิงค่ะ ขิงที่ออสเตรียก็ค่อนข้างแพงกล่องหนึ่งจะมีสามอันก็ประมาณ สามยูโรจุดเก้าเก้า ส่วนที่บ้านก็อยู่ไกลร้านเอเชียมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ลำบากอะไรก็ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่ง ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดถูกใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย วันเสาร์หน้าเจอกันค่ะ